ครับซุปเปอร์เฮง88นะครับ40 85นะครับซุปเปอร์เฮง88นะเหมือนกันนะครับ
ไปนะ เราไปนั่งทางสัญญาเลยครับ ไปเนาะ 5 4ปลอดภัย คุณผู้สูงลงจากจ้าผมจะได้หลายโอ้ ไปใกล้ได้หลาย ผลงานซุปเปอร์เฮง88จงโชคดี3 2 1ไป
ลูกไป ไปลูกไปไปลูกไปไปได้นะครับ ซุปเปอร์เฮง88นะครับอ่ะ
โตนิ่ม
ตัวนิ่มๆนะครับ ปลายทาง บอลูนะครับมันจะเป็นแบบไหนนะครับซุปเปอร์เฮง88
ๆปลายทาง
ตาของตา100%เบามากๆนะครับ
ตลาดได้
<laughs> เบาครับเบาเบาเบาโอ้
ป่า
ไปละ
ตั้งนะครับเสียบได้ลงมาเลยนะครับ
เบามากๆนะครับ
แต่ว่าลงกันนี่ ลุงดินลุงด้วน ครับเป็นเอสไซมันจะมีคำถามที่มันยืดออกมานะครับในช่องแจ้งนะครับ ครับมันจะสูงขึ้นไปนะครับ 300
เบา มากๆนะครับ
ครับโอ้ครับขนาดนะครับ ลงดีเบาดีครับ กำลังจะเข้า เป็นปุย ครับเข้าปุยนะครับ ครับเสียงออกจากฐานนี่ตากล้องนี่สูงตั้มอย่างเดียว เห็นควันโพกออกใช่ ครับเก่งนะครับเก่งครับ
เบามากๆนะครับเนี่ย
ครับตอนนี้ได้365ครับ400จะทำได้สบายมาก ครับเก่งนะครับ แน่นอนของเพิ่น380ผ่าน
85แล้วนะครับเบานะครับ
ครับงามกลับมานี่ครับมันหวานนะครับ
เบามากๆ
มันออกใจเล็กน้อยแต่มึง แล้วมันมากนะครับ ใช่ว่ามันออกมาถือว่าหมานครับเสียแล้วครับถือว่าหมานเก่งตรงนี้นะครับ400ผ่าน
450เลยนะครับเนี่ย
วัดโบกทางขวาเลยครับครับผม
เบามากๆนะครับ
เก่งครับเก่งชื่นชมครับ
ไปเอาก่อนได้ตาครับ
ไปเอาเลยเปิดใจกันเลยครับเพราะว่ามันขาดทุกเแล้ว มันไม่ถือว่าหายตั้มหรอกเพราะมันใกล้ ครับแน่นอนครับสวยงามครับ400กับ30ผ่าน สวยงามสวยงามเก่งครับเก่ง
40ผ่าน
ทำดีกันนี้ว่าเก่งคักละนะครับไปได้ที่เมื่อกี้นี้จากโลกโลกนะครับตามลงมา ตึง445
145 คะแนนนะครับ ซุปเปอร์เฮง88นะครับ